ฉลองเป่าเค้กนะคะ เป่าเค้กนะคะ สำหรับเด็กๆก็ดีใจนะคะ ก็มาร่วม ในงานวันเกิดนะคะ พอดีคนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ปกติ วันเกิดของเด็ก เด็กก็เยอะผู้ใหญ่ก็เยอะนะคะ แต่วันนี้ ติดมีงาน ฉลองเป่าเค้กนะคะ เป่าเค้กนะคะ สำหรับเด็กๆก็ดีใจนะคะ ก็มาร่วม ในงานวันเกิดนะคะ ก็มีความสุขในแบบฉบับของเด็กๆฐาน แล้วก็เป่าเค้กนะคะ พอดีคนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ปกติ วันเกิดของเด็ก เด็กก็เยอะผู้ใหญ่ก็เยอะนะคะ แต่วันนี้ ติดมีงาน ก็มีความสุขในแบบฉบับของเด็กๆดีติดงานหักข้าวโพดนะคะ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะหลานสาว เฟลลี่นะคะ น้องเฟลลี่ อายุครบ5 ขวบแล้วจ้าในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับนะคะ ก็มีความสุข ดีต่อใจนะคะ ดีต่อใจนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่จะถึงวันเกิดเนาะเฟลลี่ก็ถามยายอยู่ตลอดเลยนะคะ พอถึงแล้วก็รู้สึกดี ก็มีความสุขแบบฉบับของเด็กๆนะคะ ดีต่อใจมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อธิษฐานลูก ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะหลานสาว เฟลลี่นะคะ น้องเฟลลี่ อายุครบ5 ขวบแล้วจ้าในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับ ก็มีความสุขแบบฉบับของเด็กๆนะคะ ดีต่อใจมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อธิษฐานลูก อธิษฐาน แล้วก็เป่าเค้กนะคะ ขอมีนิดเดียวเองนะคะ ปกติ ปาร์ตี้เล็กๆเลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ แต่วันนี้ติดงานหักข้าวโพดนะคะกับการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้าฐาน แล้วก็เป่าเค้กนะคะขออธิษฐาน แล้วก็เป่าเค้กนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็วันเกิดหลานสาวนะคะ วันเกิดเด็กก็เลยมีแต่เด็กนะคะ นี่เจ้าของงานวันเกิดนะ ก็มีความสุขแบบฉบับของเด็กๆนะคะ ดีต่อใจมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อธิษฐานลูก ญาติๆนะคะ ก็เลยมาร่วม นะคะ ที่โตๆเขาก็ไม่มาร่วม <laughs> กับเด็กๆนะคะ ผู้ใหญ่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ผู้ใหญ่ ลูกสาวคนเล็กของยายเนตรเด้อค่ะกำลังถือเค้กมาให้ลูกสาวอยู่นะคะ นะคะก็มีความสุข ดีต่อใจนะคะดีต่อใจนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่จะถึงวันเกิดเนาะเฟลลี่ก็ถามยายอยู่ตลอดเลยนะคะพอถึงแล้วก็รู้สึกดี สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็วันเกิดหลานสาวนะคะ วันเกิดเด็กก็เลยมีแต่เด็กนะคะ นี่เจ้าของงานวันเกิดนะดีติดงานหักข้าวโพดนะคะ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะอธิษฐาน แล้วก็เป่าเค้กนะคะ ก็มีความสุขในแบบฉบับของเด็กๆพอดีคนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะปกติ วันเกิดของเด็ก เด็กก็เยอะผู้ใหญ่ก็เยอะนะคะแต่วันนี้ ติดมีงาน ก็มีความสุขในแบบฉบับของเด็กๆพอดีคนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะปกติ วันเกิดของเด็ก เด็กก็เยอะผู้ใหญ่ก็เยอะนะคะแต่วันนี้ ติดมีงานดีติดงานหักข้าวโพดนะคะก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะอธิษฐาน แล้วก็เป่าเค้กนะคะ ขอรับการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้าพระนะคะภารกิจ หักข้าวโพดนะคะ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ก็ลูกสาวคนเล็กนะคะเป็นแม่ของเฟลลี่นะคะญาติๆนะคะก็เลยมาร่วม นะคะ ที่โตๆเขาก็ไม่มาร่วม <laughs> กับเด็กๆนะคะผู้ใหญ่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะผู้ใหญ่ ลูกสาวคนเล็กของยายเนตรเด้อค่ะกำลังถือเค้กมาให้ลูกสาวอยู่นะคะ <laughs> พอดีติดงานหักข้าวโพดนะคะก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็มีความสุขแบบฉบับของเด็กๆนะคะ ดีต่อใจมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะอธิษฐานลูก พอดีคนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะปกติ วันเกิดของเด็ก เด็กก็เยอะผู้ใหญ่ก็เยอะนะคะแต่วันนี้ ติดมีงานดีใจมากเลยนะคะตอนเช้าก็ตื่นแต่เช้าเลยนะมาทำบุญตักบาตรนะคะใส่บาตรนะคะทำบุญใส่บาตรตอนเช้านะคะ ไปโรงเรียนกลับมาตอนเย็นก็ ฉลองเป่าเค้กนะคะเป่าเค้กนะคะ สำหรับเด็กๆก็ดีใจนะคะก็มาร่วม ในงานวันเกิดนะคะดีใจมากเลยนะคะตอนเช้าก็ตื่นแต่เช้าเลยนะมาทำบุญตักบาตรนะคะใส่บาตรนะคะทำบุญใส่บาตรตอนเช้านะคะ ไปโรงเรียนกลับมาตอนเย็นก็พอดีติดงานหักข้าวโพดนะคะ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ฉลองเป่าเค้กนะคะเป่าเค้กนะคะ สำหรับเด็กๆก็ดีใจนะคะก็มาร่วม ในงานวันเกิดนะคะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะหลานสาว เฟลลี่นะคะน้องเฟลลี่ อายุครบ5 ขวบแล้วจ้าในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้าดีใจมากเลยนะคะตอนเช้าก็ตื่นแต่เช้าเลยนะมาทำบุญตักบาตรนะคะใส่บาตรนะคะทำบุญใส่บาตรตอนเช้านะคะ ไปโรงเรียนกลับมาตอนเย็นก็ ลูกสาวคนเล็กของยายเนตรเด้อค่ะกำลังถือเค้กมาให้ลูกสาวอยู่นะคะ <laughs> อย่ามายังไม่ครบมั่งนะคะเพราะว่า เป็นงานวันเกิดสำหรับเด็กน้อยนะคะเด็ก ก็เลยมีแต่เด็กๆภายใน ญาติๆนะคะก็เลยมาร่วม นะคะ ที่โตๆเขาก็ไม่มาร่วม <laughs> กับเด็กๆนะคะผู้ใหญ่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะผู้ใหญ่ นี่น้องเฟลลี่นะคะหลานสาวคนเล็กนะคะสู้ๆค่ะ <laughs> นะคะ อันนี้เป็นบางส่วนนะคะญาติๆนะคะก็เลยมาร่วม นะคะ ที่โตๆเขาก็ไม่มาร่วม <laughs> กับเด็กๆนะคะผู้ใหญ่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะผู้ใหญ่ อย่ามายังไม่ครบมั่งนะคะเพราะว่า เป็นงานวันเกิดสำหรับเด็กน้อยนะคะเด็ก ก็เลยมีแต่เด็กๆภายในอธิษฐาน แล้วก็เป่าเค้กนะคะ ขออย่ามายังไม่ครบมั่งนะคะเพราะว่า เป็นงานวันเกิดสำหรับเด็กน้อยนะคะเด็ก ก็เลยมีแต่เด็กๆภายใน ก็มีความสุขในแบบฉบับของเด็กๆพระนะคะภารกิจ <laughs> ข้าวโพดนะคะ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ก็ลูกสาวคนเล็กนะคะเป็นแม่ของเฟลลี่นะคะก็มีความสุข ดีต่อใจนะคะดีต่อใจนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่จะถึงวันเกิดเนาะเฟลลี่ก็ถามยายอยู่ตลอดเลยนะคะพอถึงแล้วก็รู้สึกดีฐาน แล้วก็เป่าเค้กนะคะพอดีติดงานหักข้าวโพดนะคะ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะอันพระนะคะภารกิจ หักข้าวโพดนะคะ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ก็ลูกสาวคนเล็กนะคะเป็นแม่ของเฟลลี่นะคะมีนิดเดียวเองนะคะ ปกติ ปาร์ตี้เล็กๆเลยนะคะเยอะมากเลยนะคะ แต่วันนี้ติดงานหักข้าวโพดนะคะนี่น้องเฟลลี่นะคะหลานสาวคนเล็กนะคะ สู้ๆค่ะ <laughs> นะคะ อันนี้เป็นบางส่วนนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็วันเกิดหลานสาวนะคะ วันเกิดเด็กก็เลยมีแต่เด็กนะคะ นี่เจ้าของงานวันเกิดนะพอดีคนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะปกติ วันเกิดของเด็ก เด็กก็เยอะผู้ใหญ่ก็เยอะนะคะแต่วันนี้ ติดมีงาน สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็วันเกิดหลานสาวนะคะ วันเกิดเด็กก็เลยมีแต่เด็กนะคะ นี่เจ้าของงานวันเกิดนะคะก็มีความสุข ดีต่อใจนะคะดีต่อใจนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่จะถึงวันเกิดเนาะเฟลลี่ก็ถามยายอยู่ตลอดเลยนะคะพอถึงแล้วก็รู้สึกดีพระนะคะภารกิจ <laughs> ข้าวโพดนะคะ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ก็ลูกสาวคนเล็กนะคะเป็นแม่ของเฟลลี่นะคะ ฉลองเป่าเค้กนะคะเป่าเค้กนะคะ สำหรับเด็กๆก็ดีใจนะคะ ก็มาร่วม ในงานวันเกิดนะคะค่ะนี่น้องฟิลลี่นะคะหลานสาวคนเล็กนะคะ สู้ๆค่ะ <laughs> นะคะ อันนี้เป็นบางส่วนนะคะ ลูกสาวคนเล็กของยายเนตรเด้อค่ะกำลังถือเค้กมาให้ลูกสาวอยู่นะคะ <laughs> ฉลองเป่าเค้กนะคะ เป่าเค้กนะคะ